ขั้นตอนและวิธีการกำจัดขยะอินทรีย์และขยะเปียกในครัวเรือน ขั้นตอนที่หนึ่ง จัดเตรียมภาชนะและเศษภาชนะเหลือใช้ เช่น ถังสี ถังพลาสติกใช้แล้ว ขนาดของภาชนะขึ้นอยู่กับปริมาณขยะในครัวเรือน หากมีปริมาณมากก็ใช้ภาชนะที่มีขนาดใหญ่ขึ้นตามความเหมาะสม ขั้นตอนที่สอง เจาะรูหรือตัดภาชนะดังกล่าวที่ก้นถัง แล้วขุดหลุมขนาดความลึกสองในสามส่วนของความสูงของภาชนะ นำภาชนะที่เตรียมไว้ไปใส่ในหลุมที่ขุด ทั้งนี้หากมีปริมาณขยะอินทรีย์เกิดขึ้นมาก และมีพื้นที่เหลือ สามารถทำได้มากกว่าหนึ่งจุด ขั้นตอนที่สาม นำเศษอาหาร เศษผัก ผลไม้ ใบไม้ และเศษหญ้าที่เหลือ มาเทใส่ในถัง และปิดฝาให้มิดชิด ขั้นตอนที่สี่ จุลินทรีย์ในดิน ไส้เดือนในดิน จะทำการย่อยเศษอาหารในภาชนะให้กลายเป็นปุ๋ย ระยะเวลาขึ้นอยู่กับปริมาณขยะเปียก หากมีกลิ่นเหม็น สามารถเติมน้ำหมัก อี เอ็ม หรือเอาเศษหญ้าและใบไม้ขนาดเล็กมากมาใส่เพิ่มในถังได้ ขั้นตอนที่ห้า เมื่อปริมาณเศษอาหารถึงระดับเดียวกับพื้นดินที่ขุดไว้ ให้เอาดินกลบแล้วย้ายถังไปทำตามขั้นตอนเดิมที่จุดอื่นต่อไป